สวัสดีครับผมชื่อหมามุ้ย ซึ่งผมเป็นสมาชิกคนใหม่ของกลุ่มฉันเอง korathos
เฮิมเฮิมสวัสดีครับผมเป็นเจ้าของช่อง ซึ่งผมจ้างเขามาฟรีเพราะผมรับเขามาเรียน และผม คือฮักโลเชลสกี้ซึ่งผมเป็นฐานะตัวประกอบของช่อง
และผมมีชื่อว่า Indominus Rex ซึ่งผมมีบทบาทก็คืออาหารประจำช่อง
และเราคือ
ก็
ทีมงานประจำช่อง
ทีมงานประจำช่อง
มามุ้ยนายพูดยาวคนอื่นอีกนะ
หมามุ้ยมาแล้ว กดไลค์กด subscribe ด้วยเด้อ
เมียกูหายไปไหน
ร้องแน่แง่แน่กู
เอ้
และพวกเราขอโทษด้วยที่เจ้าของ
กับการที่เจ้าของคลิปเป้
ขี้เกียจมาก